ก็มาดูข้อสอบกันนะครับ ข้อสอบมีอยู่100ข้อเป็น4วิชานะ ถ้าใครสังเกตจะพบว่าข้อสอบนี้เป็น4วิชา หยิบออกมาวิชาละนิดละหน่อยนะครับ วิชาแรกก็เป็นความรอบรู้เป็นข้อ1ถึงข้อ18มีอยู่18ข้อ ลองนับดูซิว่า1ถึง18ได้กระดาษคำถามคืนหรือยัง ยังไม่ได้คืนเหรอ ก็ลองนับดูว่า1ถึง18เราได้กี่คะแนนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นข้อ1ข้อ1นี้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง ถ้าการเมืองต้องมองไปที่รัฐบาลนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าถ้ารู้ก็ตอบได้ถ้าไม่รู้ตอบไม่ได้ไม่ใช่ข้อสอบวิเคราะห์นะเป็นข้อสอบความจำ เป็นข้อสอบพลวัต เขาถามว่าข้อใดผิด ข้อใดผิดข้อแรกเขาบอกว่าอภิสิทธิ์เป็นนายกคนที่27ถ้ารู้ก็ตอบได้ใช่ไหมถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้เพราะนั้นข้อสอบข้อนี้ไม่ได้ยากอะไรรู้ตอบได้รู้ไม่รู้ตอบไม่ได้ไม่ต้องไปวิเคราะห์ตอบนะครับ ก็ถูกนะ ในข้อขอไข่เขาบอกว่าอภิสิทธิ์เนี่ยแถลงนโยบายวันที่30ธันวา ถ้าใครไปติดตามก็ตอบได้ ซึ่งในการรู้มันจะต้องรู้ต่อยอดไปอีกแถลง30ธันวาแถลงที่ไหนเป็นรัฐบาลชุดแรกที่แถลงนโยบายนอกสภาใช่ไหม อย่างนี้มันเป็นเรื่องแปลกเขาก็มาเป็นข้อสอบได้นะครับคือการรู้เนี่ยต้องรู้ต่อยอดไม่ใช่รู้เฉพาะในข้อสอบ นะครับ ข้อหนึ่งนี้นะครับข้อหนึ่งข้อที่ไม่ถูกก็คือข้ององู ถ้าคนอ่านก็ตอบได้อยู่นั่นแหละเพราะว่าข้ององูนี้ในแนวทางพื้นฐานเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก นะครับ ข้อหนึ่งตอบงองูนะ ข้อสองเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลอันนี้ก็ไม่ยากหลังจากเฉลยข้อสอบเสร็จก็ จะติวเรื่องนี้นะครับนโยบายรัฐบาลก็ซึ่งมีอยู่สองเรื่อง เป็นเร่งด่วนกับไม่เร่งด่วนนะครับ เป็นข้ององูนะครับข้ององูนี้เป็นนโยบายบริหารราชการ3ปี ในข้อ3นี้เรื่องข้อใดเกี่ยวข้องกับการศึกษาอันนี้ก็ถามนโยบาย ที่ผมเอาข้อสอบมาเฉลยผมอยากให้พวกเราเนี่ยมองว่าเวลาไปอ่านหนังสือต้องอ่านมาแนวนี้นะอ่านให้เห็นข้อสอบแบบนี้นะครับอ่านไปแล้วจับใจความไม่ได้มันก็ตอบข้อสอบไม่ได้ เหมือนกับที่สมัยเป็นนักเรียนเคยพูดเล่นๆไหม ใดๆในโลกล้วนอนิจจังคนไม่อ่านหนังสือยังสอบได้ เราอ่านเกือบตายสอบตก มันหมายความว่าไงอ่านเกือบตายก็อ่านมากเลยนะแต่บังเอิญอ่านไม่ตรงข้อสอบนะ อ่านเกือบตายก็ตายเลยนะครับแต่คนไม่อ่านก็อ่านอยู่นั่นแหละ นะครับ ในข้อ4จุดเน้นคุณภาพผู้เรียนจุดเปลี่ยนเป็นรูปการศึกษา ข้อนี้ ออกมาเพื่อที่จะชี้เห็นว่าในการหาความรู้ที่จะไปสอบความรอบรู้ไม่ใช่ว่าเราจะดูที่หนังสืออย่างเดียวจะต้องติดตามข่าว ตัวนี้เป็นข่าวเรื่องข่าวของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ที่เขาไปเปิดกันวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับที่มีแนวทางในการพัฒนาไปรูปการศึกษารอบสองใหม่ นะ เป็นความเคลื่อนไหว ในข้อ 5 นี้เรียนฟรี15 ปี ถ้าเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆผมว่าอาจจะไม่รู้เรื่องนี้แต่ถ้าเป็นคุณครูเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนก็จะรู้เรื่องเรียนฟรีเพราะได้ทำนะครับเรียนฟรี15 ปีปีนี้ก็ฟรี5อย่างนะ ฟรี5อย่างแล้วก็ฟรีตั้งแต่อนุบาล ถึงม.ปลายหรือถึงปวช. ที่เขาบอกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานใน12 ปีแต่ให้ฟรี15 ปีเขาก็นับอนุบาลเพิ่มเข้าไป3 ปีนะครับ นโยบายของรัฐมนตรีศึกษาคนปัจจุบัน ถ้าสอบก็ต้องดูคนปัจจุบัน มันมีอยู่8ข้อ ข้อนี้ใครถูกบ้างยกมือสิ ถ้าถูกก็เก่งพอสมควรนะ ใครจะมาตอบได้8ข้อ7ข้อใช่ไหม มันยังไม่ได้อ่านนะครับ นโยบายรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขชินวรบุญยเกียรติ เรื่องที่เขาให้ความสำคัญมากก็เป็นเรื่องของโรงเรียนดีประจำตำบลนะครับและก็เทคโนโลยีกำลังมาแรง เรียนฟรี15 ปีก็มีอยู่5เรื่อง มีแบบเรียนมีเครื่องแบบอุปกรณ์กิจกรรมแล้วก็เงินอุดหนุนใช่ไหมครับ แล้วก็ อาหารกลางวันเนี่ยไม่ใช่เรียนฟรี15 ปีนะครับเป็นโครงการอาหารกลางวันแหล่งเรียนรู้ราคาถูก ข้อสอบข้อนี้ใครตอบถูกยกมือ ถูกจริงๆหรือว่าถูกเดาๆจริงๆเลยนะก็เก่งนะวิเคราะห์เก่งข้อนี้ข้อสอบวิเคราะห์นะ ข้อสอบข้อนี้วิเคราะห์ จะต้องตอบได้ว่านี่สมมติว่าข้อ8นี่แหล่งเรียนรู้ราคาถูกไม่เกี่ยวข้องกับข้อใดเกี่ยวกับเรื่องใดหนึ่งเราจะต้องมีความรู้เรื่องแหล่งเรียนรู้ราคาถูกมันคืออะไรวะต้องรู้ คือนโยบายของรัฐมนตรีเกี่ยวกับกศนใช่ไหมครับเสร็จแล้ว ทำไมมันไม่เกี่ยวในระบบ มันจะเป็นการวิเคราะห์ต่อยอดขึ้นไปนะครับเพราะว่าในระบบเขาก็ต้องมาโรงเรียน ต้องจัดในโรงเรียนกศนเขาจัดนอกระบบก็ตามอัธยาศัยตามพรบตัวนี้นะครับ ข้อ9เครื่องแบบนักเรียนประถมข้อนี้ใครถูก ก็ถูกบ้าง <laughs> ถูกบ้างนะครับตัวนี้จำอย่างเดียวนะ มีลูกกันเหรอ ไม่ เมื่อวานในวันมากกับพ่อมากับแฟน <laughs> โอเคนะครับ ข้อ10ข้อ10ใครถูกข้อ10เขตพื้นที่นะ เรียนจบใหม่ๆไม่รู้หรอกเขตพื้นที่นะ เขาก็แบ่งเขตพื้นที่ใหม่ แล้วก็เดือนเมษาก็ต้องออกข้อนี้นะ ต้องออกข้อนี้แน่นอนเดือนเมษาต้องรู้ว่า มีเท่าไหร่ นะครับ มีอยู่เท่าไหร่ ต่อไปข้อ11เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเกี่ยวกับเศรษฐกิจในยุคนี้นะครับ ต้องถามเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราก็ไปจำเอา3ห่วงหลักมันคือ3ห่วง มีห่วงอะไรบ้างอ่ะ พอประมาณมีเหตุมีผล มีอะไรอีก หลักอะไรอีก3ห่วง2เงื่อนใช่ไหมเงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณหลักภูมิคุ้มกัน3ครับ ข้อ12ข้อนี้เป็นนโยบายรัฐบาลใหม่ ข้อ12เนี่ยนะข้อใดเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสอบข้อเขตยังออกเลยสอบเมื่อวันที่18ยังออกเลย นะ 3N นะ ก็ไปดูในหนังสือก็มี 3N Teacher Channel 777เกี่ยวข้องทุกข้อ ถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับ ข้อ13เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ ข้อใดผิดการที่จะตอบข้อสอบข้อใดผิดจะต้องรู้ข้อถูกใช่ไหม ถูกยังไงต้องรู้ให้ชัดถ้าเดานี่ไม่มีทางนะ เราต้องรู้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญการตรากฎหมายจะต้องได้รับคำยินยอมจากสภา ความรู้ข้อกอมาจากไหน อ่านรัฐธรรมนูญเขียนไว้1อ่านรัฐธรรมนูญ2จำได้ไหมเมื่อวานหัวใจนักปราชญ์สุก็คือรับข้อมูลเข้ามาจากคนอื่นพูดให้ฟังจากเขาประชุมสภาจากอะไรนะครับสสมี480คนแบ่งเขต400สัดส่วน80ตามนี้นะตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี่นะ ถ้าเขาแก้ไขก็ว่าตามแก้ไขสวมี150คนจากตัวแทนจังหวัดหนึ่งแล้วก็สรรหาที่เหลือนะครับ การลงคะแนนเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเลือกได้เบอร์เดียว เขาเลือกได้กี่เบอร์ กี่เบอร์ มันเป็นเขตจังหวัดเขตใหญ่ถ้าจังหวัดไหนมี3คนก็เลือก3คนแหละแต่เขากำลังจะแก้ไขเป็นเขตเขตย่อยเขตเล็กเขตเล็กเขตเล็กเลือกเบอร์เดียวนะอันนี้เป็นเรื่องรัฐธรรมนูญ ข้อ14ผมว่าคนไม่ถูกเยอะนะ ข้อ14การยุบสภาเป็นอำนาจของใคร ใครถูกใครถูก ถูกประมาณ 10% คนจะตอบขอไข่ใช่ไหมเพราะเราเห็นนายกพูดอยู่สภาว่าจะยุบจะยุบหรือไม่ยุบเราก็เลยตอบเลยนะครับพรบการศึกษาฉบับที่3เอาถามจริงๆใครไม่รู้ว่ามีพรบการศึกษาฉบับที่3ยกมือ รู้อยู่ ใครถูกข้อ15เนี่ยพรบการศึกษาฉบับที่3เขาก็เอามาเพื่อแบ่งประถมมัธยมนี่แหละนะ เขาให้เหตุผลว่าเพื่อความคล่องตัวในการบริหาร ครับ ข้อ16ข้อนี้ เป็นนิยามในพรบการศึกษาแห่งชาติ ใครถูก ถึงหน่อยแต่ <laughs> สมพอร่วมกันมุพปนแล้วเนาะ การศึกษาคือกระบวนการเรียนรู้ความเจริญงอกงามการศึกษาขั้นพื้นฐานคือการจัดการศึกษาภาคบังคับ9ปีเหล่านี้พวกเราจะได้เรียนรู้นะครับ จริงๆการศึกษาขั้นพื้นฐานคือ12ปีเขาบังคับให้เรียน9ปีคือม.3 นะครับ ข้อ17ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อนี้เป็นนิยาม ข้ององูนี่นะออกข้อสอบพอเขตนะ แต่ว่าออกข้อสอบครูผู้ช่วยได้ไหมออกได้มันเป็นเรื่องง่ายๆสมศย่อมาจากอะไรเนี่ย ตอบได้ไหมนะ สำนักงานรับรองมาตรฐานประเมินและประเมินคุณภาพการศึกษาเป็นองค์กรมหาชน ที่มันไม่ถูกก็จะต้องเขียนเป็นองค์การมหาชน ข้อ18การศึกษามีกี่รูปแบบ อันนี้พรบการศึกษามาตรา15มี3รูปแบบในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยในระบบมี2ระดับก็ว่าไป